สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ครอบครัวพังน้องแบมนะคะ แวะทักทายยามเย็นนะคะ วันนี้มาเจอเด็กอ้วนนะคะ มาเซอร์ไพรส์อ้วนนะคะ อ้วนไม่สนใจแม่เลยนะคะ อ้วนงอนอะไรแม่เนาะนะคะ เรียกก็ไม่หันนะคะ คุณแม่จ๋า เรียกก็ไม่มองหน้าเราเลยนะคะ มาดูเด็กอ้วนนะคะ ไม่ได้เจอแม่นานเลยนะคะ เป็นเวลาประมาณ 1 เดือนนะคะ หลังจากที่คุณแม่กลับต่างจังหวัดนะคะ วันนี้กลับมาหาอ้วนแล้วนะคะ สนใจแม่หน่อยเร็วลูก ดูนะคะ ขออะไรวะ เด็กอ้วนขออะไรคุณแม่วะ อุ้ยมีเด็กงอนนะคะ คุณแม่จ๋า อุ้ยเดินหนีนะคะ เรียกแล้วยังเดินหนีนะคะ โอ้ยน้องแบม อ้วนเอ้ยอ้วน เดินมาหาแม่หน่อยเร็วลูก อ้วนจะเดินไปไหนวะนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์พูดคุยทักทายนะคะ ส่งกำลังใจนะคะ ให้กับครอบครัวพังน้องแบมได้นะคะ ขอบคุณมากๆจ้า